Oh yeah we are safe now.
เฮ้ย มันทำอะไร
เฮ้ย
มันเป่า
เฮ้ยกินยาอ้าวไม่ใช่เฮ้ยกินยาเฮ้ย
เฮ้ยแล้วก็เท What the fuck
เอ้ย I miss
อ้าว อุ้ยหักกระดูก
เฮ้ย
Oh my god
ผสมเวท เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
What is this
ดิ้นดิ้น
อุ้ยอุ้ย
happening?
มันสั่น
เฮ้ย
โอ้
Pandora Box
โอ้ชิ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ระเบิด
อ้าวไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอะ
Enchanted Compass
เฮ้ย
เฮ้ย
Total checkpoint save to your quest inventory
คือยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันเป็น
คืออะไรอะ
compass ใหม่ให้เราเลย
เป็น skin เหรอ
อ๋อมันเป็น compass ของ quest
อ๋อ เฮ้ยมันหมุน 360 เลย
แล้วไงต่อครับ
หรือว่า เราต้องล่องเรือตาม compass ไปวะ
เออ
Let me check.
เฮ้ยไม่ต้องเช็คล่องเรือไปเลย ตามเข็มทิศมันคือทิศไหนวะ เหมือนจะเป็นทิศนี้แหละ
<laughs> นี่ทำ
มองไม่เห็น
ต้องทำไงถึงจะเห็นเนี่ย
อ๋อเอ้ยซ้าย โอเคถูกป่ะเออถูก แล้วก็ล็อก
เราได้ Enchanted Compass แล้ว
อ๋อ มันบอกอยู่ว่าไอ้บิ๊กซี่อ่ะมันกลายเป็น Skeleton Lord เว้ยจอดก่อนที่มัน
มันกลายเป็นเสียตลอด
เออ
ผมว่าเราต้องเอา Compass นี่แหละไปหามัน
<laughs>
เช็ค
อุ๊ยเดี๋ยวชนหินเนอะ
ได้
เฮ้ยอย่าลูดดิฟ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โคโนดริฟต์
ดิฟ เฮ้ยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อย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 
อย่า
เอ
เออ
เลย
อเทียบท่า
perfect ป่ะ
เฮ้ยกระพริบใหญ่เลยอะดูดิอ๋อไม่ใช่บั๊กละ
ผมว่าต้องตามเข็มทิศต่อป่ะ
อย่าตามเฮ้ย
เฮ้ยไฟฮีท
บิ๊กซี่
บิ๊กซี่
กัปตันบิ๊กซี่
ขับมัน
บอสบอสเรียวบอสเดอะเรียวบอสโอ้โห
ระเบิดหมดตัว
เฮ้ยมันเป็น Frog Doctor ด้วยโอ้ย ตัวติดไฟตัวติดไฟ เราเดินวนเดินวน ต้องดูว่ามันจะทำอะไรอะ แม่งเมื่อกี้ปาระเบิด
เออแต่มันมืดอ่ะ
ได้แล้ว เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเทเลพอร์ตเบียอยู่
โอ้ยแม่งฟันโคตรแรงเลยแม่งฟันรัวด้วย
คาลูกน้องให้หมดเลย
เฮ้ย stay back โอเคขอบคุณที่บอกโอ้ย
โอ้ แต่เหมือนอยู่ไกลๆแล้วแม่งโคตรเบาเลย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยแม่งหลอกเนอะ ฆ่าตัวติดถือปืนก่อน อุ้ย
อุ้ยกระเด็น
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยกูช่วยได้กูช่วยได้เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เออโอ้
เฮ้ยไปเอ้าชิบหาย โอ้ยชิบหายชิบหาย ฟิว
อื
เอ้ยสู้ก่อนสู้ก่อนไม่เป็นไรปล่อยผมก็ได้ปล่อยผมก็ได้
ม
เดี๋
เย้
ยวไปหาเฟอร์รี่แมน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ตรงชายหาดแล้ว อย่าลูกอย่าลุมเว้ย ลุมเว้ย
มัน
เออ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 
บอกว่าตีข้างหลังมันได้ damage เยอะกว่าเว้ย
เออตีข้างหลังตีข้างหลังตีข้างหลัง
มันระเบิดมันระเบิด
เออ
อุ้ยเฮียเกือบตาย
โอ้โห
อ้าวตายหมดเลย
เพื่อน เพื่อน
ตามหมดเลยเหรอ
ยังกูยังอยู่เดี๋ยวกูขอกลับเรือก่อน
เฮ้ยจะตาย
ระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวเราหาที่ cover แล้วยิง
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง มัน teleport ระเบิดไฟว่ะ
โดนปะวะ โดนปะ
ไม่น่ามัน teleport พอดีเมื่อกี้
เฮ้ยได้ไก่แล้วได้ไก่แล้ว
เอ้ยโดนด้วยเว้ย
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
บอไม่โดนโดนอีฟิวอีฟิวโดน
เออ
เฮียฟิล
Coming bro อ้อ
ลาก่อนเพื่อน
No
เฮ้ย โอ๊ยโอ้โหหน้ากำลังมืดพอดี
Hell yeah น้ำมืดเลย น้ำมืดตามัว
ทอดไก่อยู่ทอดไก่อยู่
ตายแล้ว
ไงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูกระโหลกมันดิโคตรเท่เลย
โอ้โห เฮ้ยมันเป็นสีทองอ่ะ
โอ้โห โอ้โหแม่เยสโคตรนาน
โอ้โห
สู้กันข้ามวันข้ามคืน
แล้วเอากระโหลกไปส่ง
แย่ที่มันดาเหมือนเดิม
โหถ้าทำเสร็จเราได้หน้ากากมานะโหใส่เลย
โคตรเท่ แต่มันจะใส่แทนอะไร
แต่ไม่น่าได้ว่ะ
มันจะใช้ช่อง